ก่อนหน้านี้เราได้ยินคำว่าตลาดหุ้นสตาร์ทอัพนะคะตอนนี้ก็เป็นสตาร์ทอัพบวก
อืม
SME นะคะหลักการที่มารวมถึงความน่าสนใจหรือความแตกต่าง
อืม
จากตลาดเดิมทั้ง mai และ SET เนี่ยมีอะไรอยากจะบอกกับคุณผู้ชมบ้างคะ
เรียนอย่างนี้นะคะ จริงๆสำนักงานนี้ก็อยากจะจุดใหญ่ใจความเราอยากจะให้ตลาดทุนนี้เป็นตัวตอบโจทย์
อืม
ผู้ต้องการเงินทุน ทุกขนาดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนาดใหญ่หรือจะเป็น
อืม
SME ตัวเล็กๆ ก็อยากให้มีเครื่องมือการระดมทุนที่หลากหลายนะคะ โดยเฉพาะตัว SME เนี่ยเราถือว่าเป็นกลไกสำคัญเลยในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศชาตินะคะสำนักงานก็เลยมาดูว่ามีช่องทางอะไรที่จะทำให้ SME เนี่ยระดมทุนได้ ก่อนหน้านี้จริงๆเรามีเรื่องของการออกเสนอขายที่อนุญาตไปนะคะเวฟเรื่องของการขออนุญาตกรณีที่ SME เนี่ยมีการ ออกเสนอขายแบบวงจำกัด หรือที่เรียกว่า private placement นะคะ อันนี้ก็สามารถให้ระดมทุนในวงแคบได้นะคะ แล้วเราก็มีเครื่องมือที่เรียกว่า crowdfunding ด้วยนะคะ ให้ SME เนี่ยสามารถที่จะมาออกหุ้นแล้วก็เสนอขายโดยผ่าน crowdfunding portal นะคะ ความพัฒนาการต่อมาเนี่ยนะคะ ความพยายามของสำนักงานถัดมาก็คือ SME Board อย่างที่คุณวิทย์กับคุณเฟิร์นบอกนะคะ ตัว SME Board เนี่ยจะมีความพิเศษที่ต่างจาก SET แล้วก็ mai นะคะ
อืม
คือหุ้นที่เข้าไปจดทะเบียนใน SET แล้วก็ mai เนี่ยต้องเรียนว่าต้องมีฐานะการเงินมีผลประกอบการตามที่กำหนดนะคะ
อืม
และยังมีปาร์ตี้ต่างๆ เช่นพวก FA อะไรต่างๆ ซึ่งต้องมีการพิจารณาตัว IPO ก่อนที่จะมายื่นสำนักงาน ซึ่งก็ทำให้ ผู้กิจการที่จะเข้าไปจดทะเบียนซื้อขายเนี่ยอาจจะต้องมีต้นทุนในการที่จะระดมทุนนะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งอันนี้อาจจะเป็นอะไรที่ SME เนี่ยตัวเล็กๆเนี่ยอาจจะมีอุปสรรคในการที่จะเข้าถึงช่องทางเหล่านั้น แต่สำนักงานก็เล็งเห็นแล้วว่าแค่วงแคบอย่างเดียวเนี่ยไม่พอ มันควรจะมีการระดมทุนในวงกว้างด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องดูเรื่องของ Investor Protection หรือการคุ้มครองผู้ลงทุนให้มันสมดุลกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าเราเน้นลดต้นทุนของ SME จึงสร้าง SME Board ขึ้นมานะคะ ที่บอกว่าลดต้นทุนก็เพราะว่าตัว SME เนี่ยไม่ต้องไปจ้าง FA นะคะ ไม่ต้องยื่นคำขออนุญาตสำนักงานเนี่ยยึดหลักในเรื่องของ information base คือเรื่องของการเปิดเผยข้อมูลนะคะ งบการเงินอย่างพวก listed company ใน SET ใน mai เนี่ยต้องส่งงบทุก
อืม
เรียกว่าอะไรทุกไตรมาสอันนี้ก็จะผ่อนเป็นทุก
อืม
6 เดือน อย่างนี้เป็นต้นนะคะ
ค่ะ
คือจะมีการผ่อนในหลาย ๆ เรื่องเพื่อจะให้ SME เนี่ยมีต้นทุนที่น้อยลง ในขณะเดียวกันฝั่งคุ้มครองผู้ลงทุนเนี่ยเราก็ทิ้งไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นตลาดนี้เนี่ยถึงแม้จะให้ SME มาออกเสนอขาย ในวงกว้างเนี่ยแต่ก็จะจำกัดประเภทผู้ลงทุนที่เข้าถึงได้นะคะ ว่าจะเป็นเฉพาะผู้ลงทุนที่เป็นสถาบัน
อืม
หรือว่าเป็นผู้ลงทุนที่มีความรู้ความเข้าใจ มีประสบการณ์ในการลงทุน แล้วก็ต้องมีฐานะการเงินระดับหนึ่งนะคะ ถึงจะสามารถเข้ามาซื้อขายหุ้นในตลาดนี้ได้นะคะ
ค่ะค่ะ
ครับผู้ช่วยจอมขวัญครับมีคำถามแบบนี้ผมเชื่อว่า SME กับ สตาร์ทอัพ คงจะมีหลายแห่งเหมือนกันบอกว่าอยากจะเข้าไประดมทุนในกลไกแบบใหม่แบบนี้ด้วยประเด็นก็คือว่าเรามีหลักการในการที่จะคัด
ค่ะ
SME ก็ดีหรือว่า สตาร์ทอัพ เหล่านี้ในการที่จะเข้าไประดมในกลไกใหม่ๆแบบนี้เรามีหลักการยังไงบ้างครับ
อ๋อหลักการอย่างนี้นะคะ มีหลายช่องทางเลยแล้วแต่ว่า Product เราคืออะไร อย่างสมมุติว่าจะเป็น crowdfunding อย่างนี้ค่ะ
อืม
ถ้าเป็น crowdfunding ตัว SME Startup ก็สามารถติดต่อที่ ตัว crowdfunding portal ได้เลยนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้เราก็มีอยู่หลายเจ้าเลยนะคะ เฉพาะ crowdfunding portal ตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด สามเจ้าที่เป็นหุ้นนะคะ และอีก4เจ้าที่ มีทั้งหุ้นแล้วก็ crowdfunding ตราสารหนี้หรือว่าหุ้นกู้นะคะ รวมทั้งหมดก็อยู่ที่7เจ้านั่นเองนะคะ ตอนนี้ระดมทุนสำเร็จไปแล้ว200กว่าล้านนะคะ34บริษัท อันนี้ถ้าเกิดว่าต้องการเงินทุนเนี่ยสามารถติดต่อที่ตัว crowdfunding portal ได้นะคะ
อืม
ในส่วนของ SME Board ตอนนี้เราประสานกับทางตลาดหลักทรัพย์อยู่นะคะ ตอนนี้ยังไม่ อยู่ในระหว่างดำเนินการ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องเรียนว่าสำหรับผู้สนใจเนี่ยมันจะมีหลักสูตรที่ทางตลาดหลักทรัพย์จัดด้วยคือต้องเรียนว่า SME Board เนี่ยทางสำนักงานกับกลต.ทางสำนักงานกลต.กับตลาดหลักทรัพย์เนี่ยร่วมมือกันนะคะ ทางตลาดหลักทรัพย์ก็จะมีพัฒนาหลักสูตรเรียกว่าเป็น Scale Up เป็นคล้ายๆหลักสูตร Accelerator สำหรับตัว SME Startup ที่อยากเข้าตัว SME Board นะคะ
ค่ะ
ก็จะแนะนำให้ไปเรียนหลักสูตรนั้นก่อน แล้วหลักสูตรนั้นเนี่ยท่านจะมีสิทธิ์ในการพบตัว FA ตัวเป็นๆเลยนะคะ ที่เรียกว่าจะมาสอนท่านเขียนตัว information ที่จะเปิดเผยกับผู้ลงทุนเลยนะคะ
อือฮึ
ก็จะเป็น shortcut สำหรับ SME ในการที่อยากจะระดมทุนในวงกว้างค่ะ
ค่ะนี่คือในฝั่ง supply นะคะที่เราเตรียมพร้อมแล้วฝั่ง
อืม
demand ล่ะคะนักลงทุนไม่ว่าจะเป็นในวงจำกัดสถาบันหรือว่ารายใหญ่เองเนี่ยมีความสนใจหรือความพร้อมแค่ไหนเพราะว่าความเสี่ยงก็อาจจะมากกว่ากระดานเดิมด้วยถูกไหมคะคุณจอมขวัญ
อืม อืม
ถูกค่ะ อย่างสถาบันถ้าเกิดอยากจะมาลงทุนในตัว SME Board เนี่ยก็ต้องเรียนว่าแต่ว่าเรายังอาจจะไม่ได้ห่วงเขามาก เพราะเขาอาจจะมี เขาเรียกอะไรอ่ะ มีศักยภาพในการที่จะเข้ามาทำ due diligence หรือว่าตรวจสอบ SME ว่าน่าลงทุนแค่ไหนนะคะ
ค่ะ
ในฝั่งผู้ลงทุนเองเนี่ย อันนี้ก็ต้องเรียนว่า เราตอนนี้เรายังคงบอกไม่ได้ว่าผู้ลงทุนมีจำนวนเท่าไหร่ยังไงที่สนใจนะคะ
อือฮึ
ก็คงต้องรอ
ค่ะ
product launch ออกไปประมาณหนึ่งแต่ที่ต้องมั่นใจคือคนที่จะเข้ามาได้เนี่ยก็ต้องเป็นคนที่มีความรู้มีประสบการณ์ มีฐานะการเงินระดับหนึ่งเนื่องจากว่า Product เนี่ยต้องเรียนว่าเป็น Product ที่เสี่ยง มันจะไม่เหมือนเซ็ตกับ mai นะคะที่เราให้ขายผู้ลงทุนรายย่อยทั่วไปได้ เพราะอะไร เพราะ SME Board เนี่ยการกำกับดูแลอย่างที่เรียนมันจะบางกว่าเซ็ตกับ mai เพราะว่าเราเน้นลดต้นทุนด้วยนะคะ
อืมค่ะ อือฮึ
ก็ต้องฝากผู้ลงทุนที่จะเข้ามาลงทุนว่าก็ต้องศึกษา พวกรายละเอียด information ต่างๆนะคะของตัว คล้ายๆกึ่งๆ fact sheet นะคะก่อนที่จะไปตัดสินใจลงทุนค่ะ
อืม ค่ะปีนี้ใช่ไหมคะ SME Board ค่ะ
ถ้าระยะเวลาของ SME Board ถ้าจะได้เห็นคิดว่าภายในปีนี้น่าจะได้เห็นเพราะสำนักงานกับตลาดหลักทรัพย์ก็กำลัง รีบในส่วนนี้กันอยู่นะคะคิดว่าปลายปีนี้น่าจะได้เห็นค่ะ
ค่ะค่ะ